สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ได้นำบรรยากาศการฉีดวัคซีนนะครับ ที่การไฟฟ้าบางกรวยนะครับ จังหวัดนนทบุรี เป็นอะไรที่ ดีมากนะครับ ข้างบนก็ จัดระบบอย่างปลอดภัยนะครับปลอดภัยยิ่งใหญ่ปลอดภัย สถานที่กว้างขวาง ไม่แออัดจนเกินไปนะครับ มีทั้งเข็มหนึ่งเข็มสอง และเข็มสามนะครับ แต่วันนี้ผมมาฉีดเข็มหนึ่งเข็มแรก ก็รู้สึก เป็นปกติทุกอย่างไม่เจ็บไม่อะไรนะครับ ปลอดภัย เท่าที่เห็นก็ไม่มีคนที่แพ้อาการนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะปลอดภัย กันทุกๆคน นะครับ ก็มาฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดกันนะครับ เพื่อนๆ พี่น้องทุกทุกท่าน เมื่อเราฉีดวัคซีนได้มากที่สุด นะครับ เศรษฐกิจของเราก็จะดีขึ้นนะครับ จะได้เปิดประเทศกันได้ และทุกๆคนก็มีความปลอดภัย มีความเชื่อมั่น และมีความมั่นใจนะครับ ที่จะดำเนินชีวิต สามารถกินทำมาหากินกันต่อไปนะครับ ด้วยความสุข และ สบายใจนะครับ เก็บบรรยากาศ เล็กๆมาฝากกันนะครับ การไฟฟ้าบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ไปก่อนนะครับ ทุกๆท่าน สวัสดีนะครับ